ในระหว่างวันถ้าสิ่งต่างๆยังไม่ค่อยเข้าทางเรามากนักไม่เป็นไรเข้าหาโลกภายในอย่างเดียวอย่าไปสู้รบกับโลกภายนอกยิ่งสู้รบกับโลกภายนอกเรายิ่งไม่ชนะเพราะเรายิ่งส่งสภาวะไปว่าเหตุการณ์นี้คนคนนี้เรื่องเรื่องนี้เราชอบเดี๋ยวจักรวาลหรือพระเจ้าจะส่งมาให้เราอีกการออกไปสู้รบแสดงว่าอนาคตเราก็ได้สู้รบกับสิ่งสิ่งนั้นอีกถ้าอยากจะตัดวงจรสิ่งสิ่งนี้ให้เข้าหาโลกภายในอย่างเดียวเลยทุกคนคิดถึงแต่เรื่องดีๆเท่านั้นอะไรที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเองในระหว่างวันคิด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 จำเป็นจะต้องรักษาสภาวะอารมณ์ในระหว่างวันด้วยถ้าเราปรารถนาที่จะดึงดูดเงินมาได้ในตอนเช้าแน่นอนถ้าสภาวะอารมณ์ของเราอยู่ในระดับสูงเราจะถูกนำพาไปให้พบเจอแต่ผู้คนดีๆเรื่องราวดีๆ ในระหว่างวันนี่แหละเขานำพาให้เราไปพบเจอสิ่งดีๆแล้วแต่ความคิดลบๆตัวตนเดิมๆก็จะมาสิงเราอย่าอนุญาตอย่าให้ค่าสิ่งสิ่งนี้อย่าไปตอบโต้กับความคิดลบๆเหล่านั้นเพราะไม่อย่างนั้นสิ่งที่เราฝึกจะไม่เกิดขึ้นเราฝึกฝึกฝึกแต่เวลาที่เราไปใช้ชีวิตจริงๆเรากลับใช้ชีวิตสวนทางกับสิ่งที่เราฝึกสิ่งที่เราฝึกมาก็เลยไม่เกิดผลต้องรู้เนื้อรู้ตัวด้วยสิ่งที่เราฝึกจึงจะเกิดผลณวันที่เป้าหมายของเราไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเล็กๆหรือน้อยๆเกิดขึ้นจริงวันนั้นมันหอมหวานจริงๆทุกคนคำว่าฝึกในที่นี้ที่ครูพูดถึงการฝึกที่เป็นการฝึกจริงๆการคงระยะสิ่งนี้ได้จริงๆจนกว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นไม่ใช่ฝึกบ้างไม่ฝึกบ้างฝึกไปน้อยไปเศร้าไปไม่ใช่การฝึกโอเคไหมคะคลื่นความถี่ในตัวเรามีผลต่อการดึงดูดเงิน